Let it, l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 et it, bang, bang.
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเพชรเด่น99ครับต่อจากคลิปที่แล้วครับก็คือคลิปที่แล้วผมได้ วางแบบในการ ระบายความร้อนด้วยน้ำมันแร่นะครับก็คืออุปสรรคก็คือผมใส่แน่นเกินไปนะครับใส่จนแน่นเกินไปทำให้เอาความร้อนเอาไม่อยู่นะครับ ก็คือตอนนี้ ผมก็เลยลองใส่แบบกรอบดูแล้วก็แบ่งออกเป็น4เครื่องนะครับ4เครื่องแล้วก็ใช้ท่อ ทองเหลืองเจาะเพื่อระบายน้ำนะครับอันนี้ไม่ช็อตนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถจะจุ่มมือลงไปได้เพราะว่าผมถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็คือจับให้ดูว่าถังมันไม่ร้อนมันไม่ช็อตนะครับนี่นะครับแต่มือเปื้อนเดี๋ยวเพราะต้องจับโทรศัพท์ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะรั่วนะครับเพราะว่าน้ำมันตัวนี้ไม่นำ กระแสนะครับ ก็ ตอนนี้ผมกำลังหาปั๊มนะครับหาปั๊มน้ำใหม่ที่มันกินไฟน้อยกว่านี้แล้วก็ เสียงเบากว่านี้นะครับแต่ถ้าเป็นใครที่ท่านผู้ชมที่อยากจะทำนะครับสามารถ ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้ครับแล้วก็ปั๊มน้ำหย่อนไปข้างในก็ไม่มีเสียงนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไดเออร์นะครับ เป็นไดเออร์คอยล์ร้อนของแอร์เก่านะครับร้านของเก่ามีขายนะครับ มีขายเยอะแยะนะครับ เราก็จะต่อท่อกันประมาณนี้นะครับ นี่ต่อท่อกันประมาณนี้นะครับ ไม่ห่วงวิชานะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับใครที่อยากจะทดลองนะครับว่าอันนี้ก็คือผ่านมาแล้วประมาณ1คืนนะครับ1คืน1คืนกับอีกจะเต็มวันนะครับตอนนี้ก็รอให้เต็ม1วันนะครับเดี๋ยวผมพามาดูความร้อนนะครับว่าความร้อนณตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กำลังบ่ายโมงกว่าความร้อนในที่ผมอยู่นี่ก็ประมาณ40กว่าองศานะครับ อันนี้คือความร้อนในก๊าซนะครับแล้วก็ในชิปนะครับ อยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ ตั้งแต่ หลังเที่ยงมาก็เอาความร้อนประมาณนี้ตลอด ไม่มี สูงกว่านี้นะครับก็ถือว่าคงที่นะครับก็สรุปว่าประสบความสำเร็จนะครับ ว่าระบายความร้อนด้วยน้ำมัน4เครื่องนะครับ แต่ถ้าเราใช้น้อยกว่านี้นะครับใช้ประมาณ3เครื่องนะครับแล้วก็ใช้ปั๊มเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งไดเออร์ขอให้เป็นไดเออร์ใหญ่ๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็มันก็จะสามารถที่จะ ทำความร้อนได้น้อยลงนะครับอาจจะเหลือถึงประมาณ55องศานะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเพชรเด่น99ไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ